เฮียนี่ไงนี่ไงเฮียเราทุกคนมี Scout ทำไปเล่นน่ะทำไปเล่นน่ะ ไม่รู้ไม่สนฮิวไปเลยฮิวไปเลยมาแล้วครับทุกคน ติด Scout PogChamp ของจริง คำเตือน deck ทั้งหมดที่ท่านจะได้เห็นในคลิปนี้เป็นเพียงแค่ deck meme เท่านั้น หากท่านนำไปเล่นแล้ว rank ตก ผมจะไม่รับผิดชอบ แต่ถ้าใครกำลังหา deck สนุกๆเล่นก็สามารถก๊อปไปเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะมีเสียงตะโกนและคำหยาบเยอะมากหน่อย ก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าครับผมสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผมนะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้โอเคไปดูเกมกันเลย ไหนลอง Spooky J4 ดิ รีคิลเลอร์สายละหนึ่ง รีคิลเลอร์ J4 นี่ไงท่านตายบ่อย ท่านตายบ่อยเราก็ชุบท่านมาเลย นี่ไงเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุถูกต้อง ทุกคนครับเราต้องแก้ปัญหาที่ปลายเหตุครับผมจาวานตายง่ายเราทำยังไงเราก็ปล่อยมันตายไปแล้วไปชุบมันขึ้นมาทีหลังนี่ไง200 IQ เราใส่อะไรเพิ่มเติมแชมเปี้ยนเราใส่อะไรอะแชมเปี้ยนเราใส่เทรชอะ ถ้าเทรช level up ถ้าเทรช level up แล้วเรามีจาวานอยู่บนมือเท่ากับว่าจาวานจะกระโดดลงมา2ตัวจากใน deck และจากบนมือ นี่ไงไอ้เหี้ยมาแล้ววะโอ้เชี่ยผมรำคาญคำเตือนนะคำเตือนมันใหญ่เกินไปอะ ไม่ไหวแล้วนะเพื่อน Black Spear so good Black Spear so good เวลเราใส่อยู่แล้วเวลเราใส่ เวลต้องใส่นะครับเรามี combo ปิดเกมเป็นฮาโลวิ่งคิงจาวาน third หมายความว่าถ้าเราฮาโลวิ่งแล้วจาวานมันถูกชุบขึ้นมาก่อนแล้วเราชุบพ่อมันตามมาเนี่ย พ่อมันจะเสก Scout ให้ตัว ที่เราเสกมาจากฮอลโลวิ่งทั้งหมดนะครับ ซึ่งไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่าฮอลโลวิ่งเป็น ephemeral ที่เป็น Scout ไปแล้วไงว่าตีได้ตัวตีได้ turn เดียวพูดถึงทำไมก็ไม่รู้ มา Spooky จาวาน Spooky J4 ครับทุกคน เอาใครมาก็ได้บอกตรง นะ เทียฟงเทียฟิตมาเหอะ โอเค เจอ deck นี้เราต้องภาวนาครับผมเราต้องภาวนาให้เขา ไม่เจอ combo ของเขาไวจนเกินไปนะ อย่ามี combo ไวจนเกินไป แล้ว J4 มันขึ้นมือทุกตาเลยเว้ย J4 มันขึ้นมือทุกตาเลย โอเคมันใส่ landmark เป็นแพ็กเกจ landmark เหรอ ถ้ามันเน้น landmark เนี่ยมันผมพอสู้ได้นะ อย่างน้อย deck เราพอมีใบเคลียร์อยู่บ้าง แต่ถ้าเป็น combo Watcher เนี่ยเราไม่มีภาพ โอเคมาแล้วครับ curve 6 curve 7เชี่ยมัน landmark แบบ 100% เลยนี่หว่า Landmark แบบ 100% เลย ผมมีใบค่าตัวไล่5นะ มี5 damage ตรงเนี้ย เงื่อนไขเดียวคือให้ unit เราตาย ใช้เลยเหรอ ไม่ใช้แบบไม่กลัว Glimpse ไม่กลัวอะไรเลยเว้ย หมายความว่า turn หน้าผม activate ไอ้นี่ไม่ได้ โอเค ไม่มีถือว่าสวยนะ ไม่มีถือว่าสวย ว่าถ้ามันมา turn นี้เรายังฆ่ามันไม่ได้ ตอนนี้เราก็ผ่านนะ ตอนนี้เราผ่าน นี่ไง มันหลงกลครับทุกคน เรียกได้ว่าคนละรุ่น คนละรุ่น โดนท่านไปก่อน โดนท่านไปก่อนเพื่อนเฮียแต่มันก็จะออกมาอยู่ดีนี่หว่า มันก็ใกล้ออกมาแล้วนะ ทำไงดี เดี๋ยวเราต้องกริมท่านมาเนี่ย เชียกริมท่านเหรอ แล้วรีคิลเลอร์ เชี่ยมั่วจัดเลย มันใช้ mana แบบ มันปิด mana แบบไอ้นี่เกินอ่ะ ปิด mana มั่วเกินอ่ะ อยู่ๆใช้มาแบบไม่มีเหตุผลอ่ะ เชี่ยแต่เชี่ยนั้นจะออกแล้ววะ เชี่ยสเกล สเกลละโบร เชี่ยแต่มันจะโดน แม่งใส่ลูเนชั่นปะวะ ใส่ลูเนชั่นไหมอ่ะ เชี่ยมัน อย่าไปสน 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 double ท่านไปก่อน double ท่านไปก่อน คิดนานอย่างนี้ Avalanche เฉยๆ Avalanche เฉยๆ Avalanche เฉยๆครับทุกคน ไปเลย เชี่ย The Box โอเคโอเคอยู่9 damage ได้อยู่ ได้อยู่ครับทีนี้เราชุบมาบล็อกไอ้นี่ได้ ชุบมาบล็อก88ได้ เรดอสว่ะ Shit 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 ตอนนี้เราคิงจาวาน คิง กูสเกลเพื่อนกูสเกล เชี่ยทำเป็นเล่นน่ะไม่มีรูเนชั่นนี่ถึงขั้นแตกนะ ถึงขั้นแตกนะมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ไหนๆก็ตายง่ายก็ปล่อยตายนี่ไงผมบอกแล้วมันคือการแก้ปัญหา มันคือการแก้ปัญหาแบบ200 คิวเว้ย มันตายง่ายเราก็ค่อยปล่อยมันตายไปแล้วเราค่อยชุบมัน ถูกต้องแล้ว โอ้เชี่ยคำเตือน เรานี้ก่อน แล้วเรานี่เหรอ เชี่ยไอ้นี่มันมีโอกาสตายสูงอะมีโอกาสตายสูงอะผมเอาไอ้นี่ลากดีกว่า แล้วก็4-2ลากเหรอ แต่ว่าถ้าอย่างนี้มันจะไม่ lethal ลากไงก็ไม่ lethal ป่ะ ลากยังไงก็ไม่ lethal อ่ะใช่ไหม ลาก lethal ได้แต่ว่า ลากไม่ได้ลากไม่ได้ลาก lethal ไม่ได้ ไม่รู้เอาแค่นี้ไปก่อน เอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวเราตีได้อีกทีหนึ่ง นะฮะปล่อย มีเป้ามี unit ลงเปล่า
No, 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 no. Just no, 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 no.
จบแล้วเฮีย ไอ้เฮียหมดการที่ทำมา หมดการที่ทำมา ไอ้ เหี้ย โอ้หลอด โอ้กอดจบละ จบละท่าน จีจี ไม่ได้หล่อเท่เลยว่ะเวียน ไม่ได้หล่อเท่เลย ท่านระเบิดท่านไม่ช่วย ท่านไม่ช่วยอะไรเลยไป กูไป อันเจอใคร ฮาลิกอาเฟลิออสนี่ไง นี่เราเล่นด้วยกันได้เพื่อน นี่สิวะ เราเล่นด้วยกันได้เราเก็บเราร้องเราเก็บเดอะบ็อกครับผม สวยงาม สวยงาม
They forced us to choose death.
เมียเฟแน่เลย พี่เขาเมียเฟแน่เลยครับ
It's our time.
ผมผ่านอยู่แล้วผมผ่านอยู่แล้ว ทีนี้ผมก็ต้องผ่านแบบ200คิวป่ะวะใช่ไหม แบบทำให้เขาแบบคาดเดาว่าเราไม่มีการเล่นแล้วเขาก็จะ เล่นนี่ลงอาเฟไอสัตว์
Each life a rare jewel.
มึงทำให้กูดูแย่เพื่อนมึงรู้ตัวหรือเปล่า รู้ตัวหรือเปล่า
Shatter them.
นั่นนี่นะเดี๋ยว Black Spear มันทิ้งเลย หนึ่งมานาไม่น่ามีอะไรเซฟได้ เธอหน้าเราก็ Thresh นี่ว่ะเชียด ท่านมาก่อนเทิร์น6ตลอดว่ะ ท่านรู้ตัวว่ะว่าหน้าที่ของท่านคืออะไรอ่ะ ใช้ได้ว่ะใช้ได้ใช้ได้ ตั้งแต่เล่นมานะครับวันนี้ท่านขึ้นมือก่อน turn 6ตลอดเลย แต่ว่าเราก็ยังแพ้ทุกเกมเลย
I bring clarity.
มันหมายความว่าอะไรกันนะ มันหมายความว่าอะไรกันนะ โอเคแต่ว่าตรงนี้เราตีก่อนตรงนี้เราตีก่อน อ่าฮะ ไม่สนไม่สน ตัวนี้เราก็ทำอะไรสักอย่างเธอหน้าโอเพแท็ก ฮีน ว้าว ถ้าเราลงจาวานไปเขาจะไม่ตีแต่หมายความว่าเธอหน้าโอเวอร์แท็กเราห่วยเราลงพ่อมันไปสเกล ลากตีได้ ผมว่าเธอนี้จาวานดี เธอนี้จาวานดีเธอหน้าเราตามด้วยพ่อมันทำอย่างนี้เขาไม่ตีมาอยู่แล้วอะ เล่นคุณพ่อ
How will my people remember me?
เทียสตรองใช้ได้เลยเนี่ยแต่แม่งน่าจะติดทับว่ะ ถ้าติดทับให้ทุกตัวนี่คือสุดยอดเลยนะเว้ยโคตรจะโกง
Stand before me.
ถ้าพรุ่งนี้ตายหมด Thresh will up ต้องดูว่าเขาจะ trade ตัวไหนนะถ้ามี buff ค่า Thresh ตรงนี้ก็ sad อยู่ จริงๆตีแค่2ตัวน่าจะ safe กว่า แล้วถ้าเขาทำอะไรสักอย่างตรงนี้ Thresh มัน level up ได้ แล้วเราตีครั้งที่2มันจะเอาจาวานออกมาอีกตัว โอเคเขา buff ซ้าย หมายความว่า Thresh ผม level up เหรอ หรือว่ามี buff อีกใบ ตอนนี้เพลออกไป2แล้วนะ เพลออกไป2แล้ว เชื่อม save ได้ทุกตัวเลยเหรอ เอ้า เอ๊ะ เราตีอยู่ดีนะฮาลิกมันจะ up แล้ว เธอหน้าถ้าปล่อยมันได้ support มัน buff เอ้ยมัน up เลยมั้งนะ
Bring them here. Like a worm.
save ได้เหรอตี mana ไม่น่า save ได้นะ ถ้ามีใบ buff มันก็คง buff เทรด ตั้งแต่ตีครั้งแรกแล้ว ไม่ปล่อยเทรดเราได้ลากรอบสองแล้ว เอาอะแล้ว turn หน้าเรา Rekiller แล้ว turn ถัดไปเราฮอลวิ่ง ไม่เชื่อมาอยู่ เฟลิออส
As darkness falls, the moon rises.
มาอยู่ครับทุกคน tempo อะไรไม่สนใจ
Kindle anew.
ไม่สนใจจะ up แล้วด้วย จาวานจะ up แล้วด้วยทุกคน เสกตัวอะไรวะไล่สอง
Crescendo.
อ๋อเออตัวนี้ เชื่อเธอหน้าเราฮอลวิ่งแล้วพ่อมันเกิดมาให้ scout ให้ challenger นี่ impact อยู่นะ impact อยู่นะไอตัวนี้ตายได้เลยตายได้เลยเพื่อนตายได้ตายได้เชี่ยฆ่าตัวนี้ให้กูหน่อยฆ่า41ให้หน่อยเพื่อน เชี่ยมันไม่ฆ่าดี เชี่ยนี่ไงนี่ไงเชี่ยเราทุกคนมี scout เฮ้ยทำไปเล่นน่ะ ทำไปเล่นน่ะ อึ้งไอ้เชี่ยอึ้งกิมกี ทำอะไรไม่ถูกเดี๋ยวมีจาวานออกมาจากใน deck อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมีจาวานออกมาจากเทรชอีกตัวหนึ่ง คิดนานเลยคิดนานเลย ไม่รู้ไม่สนฮิวไปเลย ฮิวไปเลยมาแล้วครับทุกคน ติดสเกล พอกแชมป์ พอกแชมป์ กูมีสเกลเพื่อน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทำไปเล่นน่ะ เอ้าทำไมไม่ออกอ่ะอ๋อออก เออ เฮ้ย เฮ้ย
The meek do not deserve to rule, and the dead cannot.
ของจริง ของจริงครับทุกคนที่เชื่อภาพมา YouTube
How will they act?
แต่ยังไม่ชนะเอ้ยเราตีได้ทีหนึ่งนะ เราตีได้ทีหนึ่ง มาแล้วท่าน นานๆทีได้เห็นท่านเวลอัพ เอาไป18เพื่อน เอาไป18ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเท่อยู่นะแล้วเราตีตรงนี้เราได้บาเรียด้วยนะครับ เราเอาจาวานไปลากกับเฟลิออสจาวานได้บาเรียด้วย โอเค ไม่ให้ลาก มาแล้วมาแล้ว
Their clarity reigns firm.
Providence guide me.
เพื่อนตายอยู่ดีปะเนี่ย เพื่อนตายอยู่ดีหรือเปล่า
They will know.
หรือจะบอกว่าท่านไม่เฟี้ยวอ่ะ หรือจะบอกว่าท่านไม่เฟี้ยว Easy win
Raise our banners!
Easy win